วันนี้นะคะกลุ่มกิจกรรมทางสังคมเพื่อประชาธิปไตยค่ะชุมนุมหน้าศาลอาญาเผาตำราเรียนกฎหมายจำลองเรียกร้องให้ยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 เนื่องจากเห็นว่าการบังคับใช้กฎหมายดังกล่าวไม่เป็นธรรมค่ะ กลุ่มกิจกรรมทางสังคมเพื่อประชาธิปไตยนำโดยนางสาวขวัญรวีวังอุดมอาจารย์สถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับกลุ่มที่คัดค้านกฎหมายอาญามาตรา 112 ชุมนุมหน้าศาลอาญาเพื่อเรียกร้องให้ยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 ว่าด้วยผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องจำโทษคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปี โดยกลุ่มผู้ชุมนุมได้ร่วมกันเผาตำราเรียนกฎหมายจำลองเนื่องจากเห็นว่าไม่มีความเป็นธรรมในการพิพากษาคดีดังกล่าวทั้งที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีความผิดหรือไม่ทำให้ผู้ต้องหาถูกพิพากษาจำคุกกว่า 10 ปีและบางรายต้องเสียชีวิตในเรือนจำ นอกจากนั้นศาลยังไม่อนุญาตให้มีการประกันตัวทั้งที่เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา นางสาวขวัญรวีกล่าวว่าจุดมุ่งหมายที่มาชุมนุมเพื่อแสดงออกถึงความไม่พอใจต่อความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นจากประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 รวมทั้งกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด
กิจกรรมนี้ก็มาจาก ความที่เราไม่พอใจจากการคำตัดสินกรณีคุณสมยศส่วนหนึ่งนะคะ คือมันสะสมมานานแล้วตั้งแต่การจับกุมผู้ต้องขัง 112 เมื่อหลายปีที่ผ่านมา จนถึงการเสียชีวิตของอากง รวมถึงกรณีคุณสมยศ ซึ่งเราเห็นว่าศาลยังไม่สามารถพิสูจน์ความผิดจนสิ้นสงสัยได้นะคะ แต่ก็ตัดสินเป็นเวลา 10 ปี เราเห็นว่า ศาลเนี่ยควรจะต้องยึดมั่นในความเป็นธรรมนะคะ ตามหลักนิติธรรม แล้วก็รัฐบาลควรจะต้องเร่งดำเนินการในการที่จะปล่อยตัวผู้ต้องขังคดี 112
ด้านนาย CJ ฮิงตัวแทนกลุ่มเสรีภาพต่อต้านการเซ็นเซอร์แห่งประเทศไทยกล่าวว่าทุกคนไม่ควรจะเพิกเฉยต่อความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในสังคมจำเป็นต้องต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิเสรีภาพการแสดงความคิดเห็นและความยุติธรรมในสังคมไทยไม่ให้ตกอยู่ในกลุ่มชนชั้นนำเพียงไม่กี่คน โดยมองว่ากฎหมายหมิ่นเป็นปัญหาเกิดจากการใช้และบังคับใช้ที่มีผู้นำมาใช้ในทางที่ผิดและผิดหลักรัฐธรรมนูญ ทั้งนี้ในสายตาของชาวต่างชาติมองว่าต้องการให้เลิกริดรอนสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและควรเปิดโอกาสให้สังคมไทยได้ทบทวนปัญหาจากประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112
The lèse-majesté prosecutions are not about politics. They're about the government and the courts misusing the law, abusing the law, going against the Thai constitution. How can we put up with that?
กฎหมายหมิ่นเนี่ยปัญหามาจากการใช้การบังคับใช้นะคะที่คนในรัฐบาลหรือว่าทหารเนี่ยเอามาใช้อย่างผิดที่ผิดทางนะคะแล้วก็ผิดกับหลักรัฐธรรมนูญนะคะ
First of all, I think that we need to at least review the law. What we see is a legislature, a parliament in Thailand that refuses to even examine the law. We have courts that refuse to uphold the Constitution, including the Constitutional Court. We need to, first of all, end censorship in Thailand and open up a free discussion among all people.
อันดับแรกนะคะก็เลิกริดรอนสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็เปิดโอกาสให้สังคมไทยได้ถกเถียงเกี่ยวกับปัญหาทบทวนตัวกฎหมายประมวลอาญากฎหมายประมวลอาญามาตรา 112 ค่ะ
สำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนต่างชาติหลายสำนักค่ะ เนื่องจากว่าชาวต่างชาติเห็นว่ามาตรา 112 เป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพมากเกินไป